ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์รับคำร้องฝ่ายค้านกรณีการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปี ของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงมีมติด้วยเสียง 5 ต่อ 4 ให้พลเอกประยุทธ์หยุดการปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่วันนี้ โดยคาดว่ากระบวนการพิจารณาจะแล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้สำหรับมติ 5 ต่อ 4 ให้นายกรัฐมนตรีหยุดการปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนจนกว่าจะมีคำวินิจฉัยนั้น มีผู้ลงมติให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วย นายนครินทร์ เมฆไตรรัตน์ นายทวีเกียรติ มีนกนิษฐ์ นายจิรนิติ หวานนท์ นายวิรุณ แสงเทียน และนายนพดล เทพพิทักษ์ ทั้งนี้ส่งผลให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี จะทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ 237/2563 เรื่องมอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี และปฏิบัติราชการแทนนายกรัฐมนตรี ในกรณีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีไม่อยู่ หรือไม่อาจปฏิบัติราชการได้ หรือไม่มีผู้ดำรงตำแหน่ง นอกจากนี้ในคำสั่งยังระบุว่า ระหว่างการรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี ผู้รักษาราชการแทนจะสั่งการใดเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล และการอนุมัติเงินงบประมาณ ต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกรัฐมนตรีเสียก่อน นายธีรัชชัย พันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรเผย กรรมาธิการเตรียมพิจารณากรณี10ตำรวจโทหญิง อ้างมีสามีตำแหน่งสว ทำร้ายร่างกายทหารหญิงรับใช้ ซึ่งมองว่าเรื่องนี้มีความคลุมเครือทั้งการรับราชการตำรวจของ10ตำรวจโทหญิง และการนำทหารไปรับใช้ โดยจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงต่อไป กอปภ.อยุธยารายงานสถานการณ์ระดับน้ำท้ายเขื่อนเจ้าพระยา เขื่อนพระราม 6 น้ำเริ่มเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ 6 อำเภอได้แก่ อำเภอพระนครศรีอยุธยา อำเภอเสนา อำเภอบางบาน อำเภอผักไห่ อำเภอบางปะอิน และอำเภอบางปะหัน ขณะที่บริเวณหลังเขื่อนเจ้าพระยามีการระบายน้ำอยู่ที่ 1,500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งส่งผลให้น้ำท้ายเขื่อน ทั้งในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย ซึ่งไหลผ่านอำเภอต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังคงเพิ่มสูงขึ้น เตือนประชาชนติดตามสถานการณ์และเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง ยอด นครนายก ดาวตลกชื่อดังเสียชีวิตแล้วอย่างสงบ ที่บ้านพักในตำบลพรหมณี อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก หลังป่วยมานานหลายปี มีอาการทรุดหนัก เดินไม่ได้ ไม่สามารถพูดโต้ตอบ ไม่ยอมกินข้าว กินน้ำ โดยไม่กี่วันก่อน ยอดพยายามกลั้นหายใจ แต่มีญาติมาพบและให้การช่วยเหลือได้ทัน แต่ก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา โดยยอดเป็นนักแสดงตลกชาวไทยที่มีเอกลักษณ์ประจำตัว เข้าสู่วงการในปี 2507 โดยอยู่วงดนตรีลูกทุ่ง และเริ่มเล่นตลกคาเฟ่จากคณะสี่ดาว รวมถึงเคยเป็นอาสาสมัครของมูลนิธิปอเต็กตึงมานานถึง 20 ปีด้วย สำนักข่าว AFP รายงานว่าจากความแห้งแล้งในรัฐเท็กซัสทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำที่ไหลผ่านไดโนเสาร์วัลเล่สเตทพาร์คลดจนเห็นรอยเท้าของสัตว์เลื้อยคลานขนาดยักษ์ที่คาดว่าอยู่อาศัยมานานกว่า 113 ล้านปีก่อน โดยจากภาพถ่ายเผยให้เห็นรอย 3 นิ้วที่ทอดลงสู่ก้นแม่น้ำซึ่งเป็นหนึ่งในเส้นทางเดินของไดโนเสาร์ที่ยาวที่สุดในโลก ทั้งนี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานและสัตว์ป่าเท็กซัสเผยในสภาพของแม่น้ำปกติ เส้นทางจะอยู่ใต้น้ำและเต็มไปด้วยตะกอนทำให้ถูกฝังและมองไม่เห็น ซึ่งหากมีฝนตกรอยเหล่านี้ก็อาจถูกปกคลุมอีกครั้ง